เดี๋ยวไปเที่ยวใต้กับเบิร์ดเดย์สักเพลงนะครับผม แม่น้องคงไม่ว่าถ้าพี่บ่าวจริงใจ รักเกิดจากใจและไม่ใช่เงินทองพี่ก็เด็กบ้านบ้านอาบน้ำชายคลองความรักเราสองไม่มีวันรอยราพี่จะรักน้องจริงแล้วพี่จะไม่ทิ้งกันพี่จะขยันละทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวรีบสร้างเรือนหอบอกพอไม่ขอน้องเป็นลูกควาย
รักน้องจริงแล้วพี่ต้องไม่ทิ้งกันพี่ต้องขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวรีบสร้างเงินพอบอกพอมาขอน้องเป็นลูกพา
พี่ชอบน้องชอบน้องอย่างแรงไม่รู้เป็นไงแล้วเจอที่ไรแก้มแดงรักทั้งใจพี่ไม่ได้แกล้งตีห้องหัวใจไม่ที่มีใครแบก
ถึงบ้านน้องอีอยู่สุพรรณฟังคำฉันอย่าได้ใช่ไหมเด็กมันมันยังได้พี่เป็นลูกเคยเอิงเอิงเอิงชอบพี่อย่างแรง
ขอบคุณนะครับขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆด้วยนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ซื้อมาลัยได้นะครับวันนี้มาลัยทุกพวงนะครับมอบให้กับน้องเติ้ลหมดเลยนะฮะ เฮ้เฮ้เฮ้
แม่น้องไม่ว่า
ขอบคุณครับ
ถ้าพี่มาจริงใจ รักก็จากใจ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่เงินและทอง
ขอบคุณครับ
น้องก็เด็กบ้านบ้านอาบน้ำชายของ
ขอบคุณครับ
ความรักเราสองไม่มีวันลอยลา
พี่จะรักน้องจริงแล้วพี่จะไม่ทิ้งกันพี่จะขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวรีบสร้างเรือนหอบอกพอไม่ขอน้องเป็นลูกพาย
รักน้องจริงแล้วพี่ต้องหาพี่กันพี่ต้องขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้าง
เรือนหอบอกพอ พี่ชอบน้องชอบน้องอย่างแรงไม่รู้เป็นไงแล้วเจอที่ไรแก้มแดงรักทั้งใจพี่ไม่ได้แกล้งตีห้องหัวใจไม่ที่มีใครแบก
ถึงบ้านน้องอีอยู่สุพรรณฟังคำฉันอย่าได้ใช่ไหม
เป็นลูกเคย
เอิงเอิงชอบพี่อย่างแรง
ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆนะครับขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วย
รางวัลน้ำใจแล้วก็พลังน้ำใจด้วยนะครับ ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับที่มอบให้กับผมนะครับพระเอกเบิร์ดเดย์แล้วก็น้องสาวหงฟ้านะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วม ร้องเพลงนะครับงานวันคล้ายวันเกิดของน้องเติ้ลนะครับซึ่งน้องเติ้ลเองก็เป็นเด็กที่น่ารักนะครับเคยไปร่วมทำการแสดงกับทีมงานของเบิร์ดเดย์อยู่บ่อยๆนะครับตอนนี้ก็รู้สึกดีใจกับน้องด้วยนะครับที่มีคนรักแล้วก็มีคนเมตตาน้องมากขึ้นนะครับสมควรแล้วครับเพราะเด็กคนนี้บอกเลยว่าเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับก็ฝากสนับสนุนน้องเติ้ลแบบนี้กันตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับฟังกันต่อจากศิลปินท่านต่อไปครับ